สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเก๋มีกิจกรรมนะคะเบาๆสบายๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกกันนะคะ วันนี้ เราจะมาฝึกการนั่งสมาธินะคะประกอบเพลงดอกไม้บานกันค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้ผ่อนคลายนะคะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ค่ะก็เป็นการฝึกสมาธินะคะ ระยะสั้นๆนะคะเด็กๆ เด็กๆก็สามารถนำไปฝึกในช่วงก่อนนอนนะคะ แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะทำกิจกรรมที่คุณครูได้ส่งไปนะคะลูก เป็นกิจกรรมที่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ เราไปฝึกทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ